สวัสดีครับทุกคนสวัสดีชาวเกมเมอร์ทั้งหลายโอ้ชาวเกมเมอร์ด้วยนะ <laughs> แปลกๆ เออ วันนี้มากับเกม PUBG Mobile ห่างหายกันไปนานมาก ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรแล้ว ไปหาเกมมาเล่นก็คือช่วงนี้ เบื่อเบื่อนิดนึงเนาะหาเกมมาเล่นถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเกมกันเลยกับเกม PUBG Mobile จ้าโอ้เครื่องบินเขาดีเนาะเฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ คือต้องบอกก่อนว่าเกม PUBG Mobile เป็นเกมที่แบบ ไม่ได้คิดมาเล่นนะ เพราะเป็นคนแบบไม่ชอบอะไรที่มันตื่นเต้นอะไรแบบนี้มันแบบ มันเสียวอะ <laughs> น่ากลัว ตอนนี้เราโดดร่มแล้วอ่ะอุ้ยตื่นเต้นทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ คือแบบ ไม่ได้เล่นนานมากบอกเลยเมื่อก่อนจะเล่นแต่อีกค่ายหนึ่งไงแต่ตอนนี้แบบ เอ๊ะอยากลองอะไรใหม่ๆ ลองมาเล่น พับ จี ดูดีกว่า ทุกคนคิดว่าเราจะได้ที่หนึ่งไหม ถ้าได้ที่หนึ่งเนี่ยช่วยคอมเมนต์มาหน่อยอุ้ยแต่ไม่ต้องคอมเมนต์หรอกอายเขา เราก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นเนี่ยแต่เหมือนได้ยินเสียงเท้านะ ใช่ไหมเฮ้ย จริงๆเฮ้ยนี่ไงว่าแล้วอืม มาแล้วเหยื่อคนแรกของเรา พร้อมกับปืนกากา หนึ่งอันตายแล้ว โอ้ยตื่นเต้นนะเขาจะฆ่าเราไหมเนี่ยอยู่ไหน อยู่ไหน ออกมานะ ออกมา อยู่ไหนโอ้ยตื่นเต้นว่ะเอ้ยมามาเหมือนมาเจอกันเอ้ยนี่ไงโอ้โหต่อยแล้วต่อยแล้วอืมอืมมาคิดต่อยเหรอหืมกระสุนหมดเฉยๆนะกระสุนหมดเฉยๆดูมีดสอยดอกเลยนี่อีอีอืมขอลอยของเลยนะแหมคิดจะเล่นเหรอ ถามจริง เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับน้องร่ำรวย <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปหาของกันต่อ ตอนนี้คือแบบไม่มีอะไรเลย ถ้ามีศัตรูมาคือตายแล้ว เอาจริง คือแบบตายอย่างเดียวอะพูดได้เลย เดี๋ยวเราขึ้นไปหาของกันบนบ้านกันต่อดีกว่าเผื่อจะมีของอยู่บ้าง ตื่นเต้นนะ คือเกม พับ จี เนี่ยนะ เป็นเกมที่แบบต้องบอกเลยว่า พอได้ลองมาเล่นเนี่ย ภาพมันสวยมากอะไรมาก นี่ไม่ได้อวยอะไรนะ แต่มีเกมให้เล่นอยู่แค่นี้ <laughs> อู้เกาะเออเปลี่ยนเป็นเกาะแล้ว ว้าว โอเค อุ้ยได้ปืนอืมพร้อมบวกอะแต่เอาจริง คือถ้าเกิดมีคนมานี่คือพร้อมบวกอะเอาจริงปะไม่ได้กลัวเลยนะ แต่ก็กลัวนิดนึง <laughs> ขอร้องละอย่ามีคนแบบมายิงเราเลย ขอเป็นฝ่ายยิงได้ไหม ตื่นเต้นน่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้น้องร่ำรวยด้วย น้องร่ำรวยคือแบบ ขอผันตัวมาเป็นแนวอีสปงอีสปอร์ตกับเขาบ้างมาแบบมาเล่นกงเล่นเกมอะไรเงี้ยแต่เหมือนได้ยินเสียงปืนนะนั่นไงว่าแล้วอยู่ตรงไหน อยู่ตรงเหมือนอยู่เฮ้ยตรงเออ รู้แล้วรู้แล้วมา ขอหล่อยนะจ๊ะ ขอหล่อยนะจ๊ะ มีกี่คนมีสองคน ขอหล่อยสักคนสองคนได้ไหม หืม ดูไอ้ได้แล้วนี่ ยิงมั่ว <laughs> ยิงมั่วไปงั้นนะ ได้ด้วย ขออีกคนหนึ่งมา มันยังไม่ตาย มันยังมีอีกคนหนึ่งเนี่ย เห็นนะ เห็นเห็น มันพยายามจะยิงเราเหมือนกันเนี่ย ขอนะ ปุ้งปุ้งปุ้ง อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงเอ้ยได้ อืม เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับน้องร่ำรวย แต่เขาไม่ได้เล่นกับเราหรอกนะ เราแค่ ไปไล่ยิงเขาเฉยๆ อืม แค่ได้สามคนแล้วว่าตื่นเต้นมาก ไปสำรวจบ้านอื่นกันต่อนะจ๊ะ ปิดประตูก่อนคือ อันตรายเด้อ ถ้าเกิดแบบมีคนมาแล้วแบบเข้าบ้านแล้วแล้วเราแบบไม่รู้สีรู้แสดอะไรเนี่ย <laughs> โอเค เนี่ย เตรียมพร้อม เตรียมหมอบ เตรียมแบบต่อสู้แล้ว แต่เหมือนได้ยินนะ ใช่ไหม เหมือนมีคนปะ ไม่ ไม่ ไม่น่าใช่ น่าจะหูฝาดแหละ อืม ให้หูแว่วไปเองแหละ ขอลอยของก่อน คือเราต้องคราฟของ ไม่ใช่สิอะไรวะ ไม่ใช่คราฟสิ เราต้องแบบ เก็บของให้ได้เยอะๆ เพื่อที่แบบเราจะได้ไป เหมือนอะไรอ่ะ สร้างอันนั้นอันนี้ไง เออไม่ใช่สร้างสิ เขาเรียกเลยว่า แบบ เตรียมพร้อมรบอะ พร้อมต่อสู้อะ เออ แต่ เอาจริงป่ะ ตื่นเต้นอะ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงคน เฮ้ย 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 เสียงคนจริง เฮ้ย มาแล้ว อืม นี่นี่นี่ สอยดอก สอยดอก อืม คิดจะมา คิดจะมาเล่นกับน้อง คิดจะมาเล่นกับน้องร่ำรวยเหรอ อืม เล่นผิดคนละจ้า บอกเลย เออ ทุกคนคือเวลาเล่นเนี่ย นัดเป็นคนกลัวมากนะ ไม่กล้า ไม่กล้าออกไปเลย ขอสำรวจก่อน เราต้องสำรวจรอบๆบ้านนะ เอาจริงปะ คือถ้าเกิดมันมีศัตรูมาแบบเยอะๆเนี่ย ไม่ได้นะ ไม่ทันจริงๆ คือมาคนสองคน ขอคนสองคนก็พอ ตื่นเต้น โอเค เดี๋ยวเคลียร์กระเป๋าแป๊บ โอ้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  โอ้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 วงก็บีบ โอ้โอ้อืมล้มไปแล้ว โอ้แต่วงมันบีบอะโอ้ยโดนศัตรูเยอะมาก โอ้เน่เน่เออห้ามตายนะ ห้ามตาย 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 แก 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 แกตามหลังฉันมาใช่ไหมหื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 มโอ้โอ้โอ้อ้าวอ้าว หยุด หยุดอย่ายิง อย่ายิง หยุดอย่ายิงหนู เออช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ต้องโดบยา ฉันต้องไปแล้ว ไม่เอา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  เราต้องหนี เราต้องหนีอย่างเดียว คือสู้ไม่ได้เว้ย แล้วคือเราจะมาสู้แบบนี้ไป โอ้ยกินยาก็ช้าเหลือเกินจริง คือวิ่งไปด้วยกินไปด้วยไม่ได้เหรอ คือทำไมต้องเดิน ทำไมต้องย่องเร็วๆ คือวงก็บีบแล้ว โอ้ยเลือดเหลือกระติวด้วยห้ามตายนะห้ามตายสาธุ โอ้โหไม่เอานะตายคือจบเกมแล้วเนาะอืมห้ามตายนะ แต่ว่าเราได้คิวอะเออ <laughs> ห้ามตาย โอ้ใครได้ช่วยด้วยใครได้ช่วยน้องหนูด้วย ช่วยด้วยอ่ะ ใกล้แล้วก็เราใกล้ถึงวงแล้ว วิ่งวิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหม ฮะ วิ่งช้าจังเลย เป็นเต่าหรือไง เร็วๆ อุ้ยจะถึงแล้ว <sighs> ปลอดภัย ฉันปลอดภัยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณตัวเองนี่แหละที่วิ่งอ่ะ ไม่ขอบคุณพระจงพระเจ้าหรอก พระเจ้าไม่ได้ช่วยอะไรเราเกมนี้หรอก โอ้ย แต่เรายังไม่ปลอดภัย เรายังไม่ปลอดภัยนะเอ้ยระเบิดทุกคนปิดประตูก่อน ฉันจะตายไม่ได้นะ ฉันจะตายไม่ได้ ฉันต้องโดบยา ฉันต้องกินยา ฉันต้องกินนะ มีอะไรที่ทำให้ฉันเพิ่มเลือดได้บ้าง อ๋อ ระเบิด เอ้ย ใกล้บ้านมาก แต่ก็เหมือน นะมีคนยิงกันอีกแล้ว ตาย ชีวิตนี้ ชีวิตฉันทำอะไรได้บ้าง เอาจริง คืออย่ามาลุมฉันเลย ขอร้อง ยิงกันก็ยิงกันแค่นั้นไป ตอนนี้ฉันไม่พร้อมบวกอะไรทั้งนั้น ขอฉันเติมเลือดตัวเองแป๊บ คือ ยิงกันตรงไหน ตรงนี้ ไม่มี ไม่มีอะไรเลย มันมันไปยิงกันตรงไหนเนี่ย ดู อ๋อ แมปก็ไม่ดูบ้า เล่นไงวะ เล่นแบบไม่ดูแมปเนี่ย แต่เหมือน อ้าเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วแล้ว อืม เราต้อง reload กระสุน เราต้องเตรียมพร้อม คือเราจะแบบ มาตายไม่ได้ เอาจริง เหมือน อุ้ยสองคนเหรอ อุ้ยอีกคนหนึ่งล้ม อีกคนหนึ่งล้มนะ ขอหลอยนะ ขอหลอย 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 อืม แต่มันเหมือนมีอีกคนนึงอ่ะ อีกคนนึงมันล้มหรือยังอ่ะเฮ้ย นั้นตรงนั้นตรงนั้น ขอลอยหน่อย อยู่นิ่งๆสิ ขอลอยหน่อย ขอลอย ขอลอยไอ้ยาได้แล้วนี่ ลอยมั่วทุกคน ยิงไม่ได้แม่นหรอกมั่วทั้งเกม เกมมันเนี้ยคือแบบมันไม่เหมือนอีกเกมนึงที่มันจะขึ้นแบบว่าเออเราเล็งได้สีแดงเนี่ยแต่รู้สึกมันมีอีกคนหนึ่งนะ ไปไหนอ่ะ คือ ตายหรือยัง ถ้ายังไม่ตาย ฉันจะตายนะ เอาดี ขอร้องล่ะ ไปสำรวจบ้านข้างๆแป๊บ เดี๋ยวเราจะไปหลอกของฝั่งนู้นต่อนะ คือตื่นเต้นอะ คือไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย แต่ก็เล่นเกมนะ เออ ขี้กลัวแต่เล่นเกมเงี้ย งงปะ เออ โอ้วงกระติ้วเดียว ถามจริง กับคนยี่สิบเอ็ดคนเนี่ยนะ นายสิ ฉันจะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ย อยากได้ที่หนึ่งเด้อ ไม่รู้พูดอะไรหรอกคน ตื่นเต้นอ่ะ คือแทบไม่มีสมาธิในการเล่นเกมเลย โอเค ตอนนี้เราจะต้องวิ่งเข้าวงละ ตื่นเต้นนะอุ้ยเขตจำกัดเหลือสามสิบวินาทีเฮ้ยเราจะตายไหม ไม่อยากตายเลยอ่ะ อยากได้ที่หนึ่ง โอ้บ้านนี้สมมติถ้ามีศัตรูอยู่หน้าฉันนี่คือฉันตายเลยนะ เอาจริงปะ คือแบบแทบป้องกันฉันอะไรฉันไม่ได้เลย ทุกคนเอาใจช่วยน้องร่ำรวยด้วยกับคนทั้งหมด สิบหก คนตื่นเต้นมาก นี่มีอีกแดงๆนี่คือล่อศัตรูมากเลยนะ มันจะมีคนปะ ทุกคนคิดว่ามันมีคนปะ เราวิ่งอ้อมกันดีกว่าเนาะ วงมันก็เริ่มมาแล้วเนี่ย เนี่ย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  จะตายไหมเนี่ย ไม่เอานะ ไม่อยากตายนะ ขอร้องล่ะ ขอให้ได้ที่หนึ่งเถอะ เนี่ยก็แบบมาเล่นกงเล่นเกมแล้ว เป็นสายคอนเทนต์เกมก็ขอให้ได้ที่หนึ่งบ้าง แต่เหมือน เอ้ย นั่นไงเห็นคนละ อืม คิดเด้อ จะคิดที่ โอ้โห เปิดก่อน เดี๋ยว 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 เล่นเหรอ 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 มาสิ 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 ไอ้หนุ่มชุดเขียวมันนี่ มันนี่ ยิงมั่วมา เอ้ย โอ้โห โบงมา ไม่เอา ช่วยด้วย โอเค ล้มแล้ว ไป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  เราต้องรีบวิ่งนะ ทุกคนตื่นเต้นมากอ่ะ แต่รู้สึกว่ามันมีศัตรูอีก อืม อยู่ไหน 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 ขอร้องล่ะ ขอร้อง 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 ขอชนะเกม เฮ้ย ถอยดอกหน่อย ถอยดอกหน่อย อยู่นิ่งๆสิ จะถอยดากเนี่ย โอ้ย แล้วฉันจะขึ้นข้างบนทำไม ขอลอยของหน่อย เหมือนได้ยินเสียงเท้านะ เอาจริงปะ มีคนแถวนี้เหรอ ใช่ไหม ทุกคนลองฟังดีๆอ่ะ มันเหมือนมีคนอยู่แถวนี้อ่ะ เอ้ย ใช่ใช่ใช่เอ้ย นี่นี่อุ้ย ข้างหลัง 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 แล้วฉันจะ อ้อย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  กระสุนก็น้อย ขอสับกระสุนแป๊บ อะไร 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 โอ้ย จะตาย จะตาย โอ้ย ไม่เอา ไม่เอา ล้ม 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 ล้มไปซะ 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 โอ้ย กระสุนก็จะมาหมดหอยอะไรตอนนี้ โอ้ อืม นี่ อุ้ย โอ้ย โอ้ย จะตายแล้ว จะตายแล้ว หลบ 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 ขอหลบ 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 ขอหลบก่อน ขอหลบก่อน พันยาแล้วเลย ตื่นเต้นว่ะ ดีนะ เก็บชุดปฐมพยา ปฐมพยาบาลมาหนึ่งอัน เออ ช่วยได้เยอะนึง แต่มันมีคนเนี่ย คนสองคนอยู่แถวนี้ หยุดนิ่งๆออกมาให้ยิงซะออกมาออกมา ออกมาเออนี่นี่ ออกมาให้ยิงซะสองคิวพร้อมกันจ้า เลิศนะ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้สิบสองคิวขนาดนี้แต่เกมมันเล่นง่ายเนาะทุกคนคิดว่าไหม คือเกมมันเล่นง่ายจริงๆคือแบบ ไม่ต้องทำอะไรเยอะอะเราก็แบบต่อสู้กันไปไปเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อตอนนี้วงเริ่มบีบมาแล้วและข้างหน้าของเราเนี่ยมีศัตรูเรือเยอะมาก จะสู้ได้ไหมเนี่ยกับคนเจ็ดคนเนี่ยทุกคนเราใกล้กับความเป็นแชมป์แล้วตอนนี้ ทุกคนเอาใจช่วยเราด้วย ความเป็นแชมป์ในครั้งนี้เนี่ย สำคัญมากเพราะว่า เกมอะเนาะเออ เราจะลงคอนเทนต์เนี่ยเราต้องกดดันนะ จะได้ไหมที่นงที่หนึ่งเนี่ยอยากได้บ้าง คือเล่นเนี่ย ตื่นเต้นว่า คนมันอยู่ข้างหน้าเนี่ย ขอโดบก่อน คือเราต้องโดบยาวเลยแบบ เราจะมาตายแบบนี้ไม่ได้ ฉันไม่ยอมตายเด็ดขาด เพราะว่าฉันใกล้จะได้ที่หนึ่งแล้วเนี่ยฉันจะต้อง ไปสู้กับสมรภูมิรบข้างหน้า มีคนไหม อย่าละ อย่ามีนะแต่รู้สึกว่าเหมือนจะมีคนอยู่ข้างๆนั้นไง คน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  ขอลอยหัวหน่อยสิขอลอยหัวหน่อยอยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ ปุ๊บปุ๊บ ตายตรงตายครับ รู้แล้วเนี่ย มันรู้แล้วเราอยู่ตรงนี้เนี่ย ขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยขอยิงหน่อย ขอยิงหน่อยได้ไหมอุ้ย หลบเหรอหลบเหรอหลบเหรอ คือ แต่อีข้างล่างเนี่ยมันจะขึ้นมาหาเราไหมเนี่ย นั่นไงกูว่าแล้วล้อมล้อมแหละล้อมแล้วหยุดนะหยุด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 อย่าทำฉัน หยุด อย่าอย่าโอ๊ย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  เจ็บ โอ๊ยอื้อหือสองทางตายแล้ว ตายแล้วหยุดไหมหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้โอ๊ยแดงแล้วนี่โอ๊ยมันมามันมีคนมามันมีคนมา หยุดหยุด โอ๊ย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 ตาย เสียงสิ้นหวังเหมือนกัน ก็เป็นไงกันบ้างจบไปแล้วกับเกม PUBG Mobile เผื่อทุกคนจะชอบนะใครที่ชอบคอนเทนต์ของน้องร่ำรวยนี้ก็ขอ ฝากกดไลค์ด้วยกดแชร์เอ้ยกดแชร์ทำไมวะไม่ใช่ YouTube ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะบ๊ายบาย